มันก็หนีไม่พ้นเนาะ มันก็ต้องเกิด เป็นเรื่องธรรมดานะคะเนาะ เกิดแก่เจ็บตาย ขอบคุณมากมายนะคะ ไว้ส่ำนี้บ่เนาะ ยายก็ได้ค่ะ สิ่งดีๆ สิ่งใดก็ตามมาหมดละค่ะ ร่ำรวย หาเอา เฮ็ดเอา ทำเอาตั๊วเนาะค่ะ เงินคำกำแก้วก็ได้ นอนหลับนอนแบบบ่ฝันบ่หยังละ นอนมีความ สม. ท่านประธานประจำอำเภอ ประธานใหญ่จ้ะ จักสิใส่ชุดหยัง ยิ้มกับคนอื่นก็ยิ้มกับเจ้าของนี่ล่ะ ยิ้ม ก็ยิ้มให้เพื่อนๆ นำล่ะค่ะนี่เนาะ เพื่อนๆ คอมเมนต์โน่นนี่นั่น แต่มันก็ยังบ่ทันได้เข้าเยี่ยมบ้านอยู่ค่ะ ยังไม่เล่นหน้าฟีดหน้าเฟซเลยนะเนี่ย ในแต่ละวันเนาะค่ะ กัน <laughs> แต่ว่าถามได้เงินไปก็ยังบ่ได้ล่ะค่ะเนาะ <laughs> อาบน้ำแล้วยายก็สิออกไปตากผ้า สิออกไปหาคุณแม่เด้อค่ะบัดนี้ ต้องไปปรึกษาหารือกัน อีแม่ เราจะเดินทางไปไหนคะเนี่ย ลูกก็ ไปจั่งซั้นล่ะ แต่คลิปยาวยังบ่มีเลยค่ะมื้อนี้ค่ะยาย ยังไม่มีนะจ๊ะ คลิปยาวยังไม่มีจ้า อย่าใช้ชีวิต อย่าประมาทเนาะค่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ คันฮอดมื้อมันมาอีหลีแล้วมันก็ อิหยังก็มาเอาไว้ ดึงไว้ก็บ่ฟัง เด็กแล้วนะจ๊ะ ข้าวกินมื้อละเทื่อก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ สงสารเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะค่ะ ได้เพื่อน ได้ความสนุกสนาน ได้ความรู้อะไรต่างๆ ได้เห็นเนาะ แต่เช้านี่แหละ ยายก็จะออกไปหาคลิปยาวอยู่เด้เนี่ย คลิปยาวประมาณ 1 นาทีกว่าๆ ก็ได้ค่ะ เพื่อนที่เพิ่นผ่าน กินไปทานนำกันละเนาะ เห็นได้วาระสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ มีเท่านี้ละ คนเฮาก็ได้ เพื่อนๆ เฮาอันนั้นอันนี้มาถ่ายลงมาเบิ่งไปหันมานี่ก็ได้เห็นค่ะ ได้เห็น ได้รู้ ได้เห็นเนาะ โอ้ ได้ว่า ก็ขอให้มันเกิด ค่อยแก้ ค่อยเฮ็ด ค่อยทำไป แก้ปัญหา โทรมา โทรมา มันจักโมงแล้วเนาะนี่เนาะ เพราะว่าเราก็อย่าสิประมาทตั๊ว เฮ็ดจั่งใดซะเนาะ ในชีวิตนี้เนาะ อนาคตข้างหน้า ส่องบ่เห็น ยายก็ไม่ฝันแล้วค่ะ ถ้าวันไหนว้าวุ่นหน่อยก็จะฝัน บ่หวั่นล่ะค่ะ ตื่นขึ้นมาก็ได้ บ่ได้ไปให้แต่คุณน้องย่าแล้ว <laughs> 30 นาทีบอกว่า สดเก็บเวลา เก็บนาทีไปตั๊ว พอบ่ให้เพิ่นลดค่ะ ไม่ได้ขึ้นมากหรอก แต่ก็ไม่ได้ลด มีลด จ่องมาแล้วนะจ๊ะเนาะ ทำงานไปตัวผู้ใดมีหน้าที่หยังก็เนาะ สู้ สิยิ้มกับคนอื่นก็ยิ้มกับเจ้าของนี่ล่ะ ยิ้ม ก็ยิ้มให้เพื่อนๆนำล่ะค่ะนี่เนาะ เพื่อนๆขอกินปีใหม่ก็คือโอนปั๊บมาโลดซั่นดอก 500 1,000ก็ว่าไปตั๊วเนาะ เขาเจ้าก็ทักทาย มาทำโอทีก็ว่าได้ละเนาะ เดี๋ยวนี้เพื่อนๆมันก็ไปหาเบิ่งไลฟ์สด เพื่อนขึ้นเวทีหลายอยู่ค่ะเนาะ นี่แล้วอยู่เลาะคุ้มเฮือนยาย อยู่เลาะหม่องที่ซุมยายไปเข้าจุดนี่ล่ะค่ะ นะ หลายก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะ ชีวิตก็ได้ อยู่แบบเรียบง่ายสมถะนี่ล่ะ สันโดษไปจั่งซี้ล่ะ ไปละตัวหลัก 5 หลัก 6 เข้าไปแล้ว 55 56 ไปแล้วแล้ว เสื้อผ้าก็กะต่าหนึ่งแล้ว บ่ทันได้ออกไปตากข้างนอกพุ้นล่ะค่ะ ปั่นอยู่ทางในเฮือนเฮานี่แหละ เครื่องปั่นมันมีสอง ทุกคนเกิดมาใช้กรรม มีกรรมมีเวร <laughs> คันสิเว้าไปเนาะค่ะเนาะ แล่นเท่าที่แล่นได้แหล้วจ้ะ ไปให้กำลังใจก็ได้ รถก็มีเครื่องเดียวเนาะ จักสิจอดมื้อใดเนาะ สาธุ อย่าฟ้าวจอดเถาะ ไป การกระทำ ก็ซั่นสิว่าธรรม สาธุธรรม ปฏิบัติธรรม ขอกินปีใหม่ก็คือโอนปั๊บมาโลดซั้นดอก 500 1,000 ก็ว่าไปตั๊วเนาะ เขาเจ้าก็ทักทาย